งานสีดำการช่วยเหลือในการเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ให้ได้ให้กำลังใจ หรือไปเยี่ยมบุพการีหรือคุณพ่อคุณแม่ของชงโคสิบนะคะ ที่ผ่านมาเช่น คุณแม่ของท่านผอ.ชูศักดิ์คุณแม่ของคุณของคุณผ่องพันธ์นะคะ ที่เป็นคุณครูของเรา กิจกรรมที่เราดำเนินการมาส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ที่ทำมาในหนึ่งปีที่เรารับหน้าที่ในของปีหกหกนี้นะคะ และก็ จนถึงพฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายนในปีนี้ที่เรารับมาหนึ่งปี และก็เกิดงานวันนี้ขึ้นนะคะ ก็ ในมติบอกว่าสองปีนะคะสองปีก็คงจะได้ดำเนินการในส่วนนี้ต่อนะคะ ส่วนใหญ่กิจกรรมของเราเป็นแบบนั้น วันนี้นะคะคณะกรรมการปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความสุขและมีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ต้อนรับเพื่อนชงโคทุกทุกท่านนะคะ ที่มาในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจากทางไกลต่างถิ่นนะแต่ทุกท่านมาด้วยความเต็มใจ มาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส มาพบปะซึ่งกันและกัน ซึ่งหนึ่งปีเราจะมาพบหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งพอสมควรในการจัดงานในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆตามจริงอยากให้ท่านประธานนะท่านประธานว่าไปเลขาสั่นเป็นเลขาแม่ค่ะเพิ่นสั่งยังไงก็เลยได้มาแม่ค่ะ ก็เลยได้มาจ้อยอืมยายได้เป็นเด้อประธานนี่สั่นเว้าหยอกเพิ่น นะคะเพราะท่านประธานท่านจะกล่าวนี่อยู่ สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้มีความสุขในการ พบปะในการดื่มในการกินในวันนี้ นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ตบมือสามเทือให้แล้วสุดยอดเลย
สวดค่ะสวด ค่าค่าถือแก้วบอกว่าได้ตบมือ
เออ นัดพบนะครับเลี้ยงรุ่นชงโคสิบมศ รุ่นสุดท้ายนะครับนะเพื่อนกันยันแก่เพื่อนแท้ตลอดไปสิบแปดพฤศจิกายน
ทุกคราว ยามหุงข้าวยามนอนภาพเธอคอยหลอกคอยหลอน เมื่อตอนพี่หลับตา เขาเอิ้นมามันดอ เข้าดอ ละล้านแท้หละ มอบให้ทุก ทุกคนสิทุกคน ไทยให้นะ ไปพะวง เฝ้า รักถึงเธอจะหลงมา ยังปรารถนา สายสักหน่อยได้ไหม เขาเอิ้นมามันดอ เข้าดอ ละล้านแท้หลัง เอาฟ้าไก่ดินครับ สายัน เอาเดือน โอ้เดือนไงแจ้งแง่เงาปากกระเด็ดพี่น้องเอ้ยเปิดผู้สาวบ้านนี้เที่ยวขี่อยู่ยังแค่นซะละ
ไอ้มีงอใส่แมงเบิดหลด
เสียงคนปวดรา
ต้องการจะมีชายใดให้แน่ต้องการไม่ต้องนำมาแม้ต้องการจะคอย อยู่แห่งไหนเรื่องใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวดปั่น หนาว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 กับ
เสียงนกลองชาติไม่ใจ เสียงนกกรงหัวจุกมันลิก จับปิ๊ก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  ครับขอบคุณครับ นัดพบนะครับเลี้ยงรุ่นชงโคสิกมส รุ่นสุดท้ายนะครับนะเพื่อนกันยันแก่เพื่อนแท้ตลอดไปสิบแปด ซ้อนกันเขาของน้ำซ้อนกันเดี๋ยวนี้ได้มายิ่งเออ นะ ใต้เวทีตายบาทมันจะมาเป็นมันจะมาเป็นห้อยวากวากเว้ย <laughs> ตื่นเช้ามาโอ้มนัดศรีรักษาบอกผู้ใดไม่เห็นดาวกระจายถึงไว้นี่มันสิว่าอีกแล้วตายตายเออ
นะคะ ยังยังขาดอีกคนนึงค่ะ Mini heart ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเป็นบ่น้อ บัดรูปออกมาผู้ใดเอามือบังหน้าหมู่นี่ถูกปรับเด้อ
เอาชูกับปั้นครับชูกับปั้น เอาดอกไม้บานครับดอกไม้บาน
จังไดเนาะบาดเนี่ย เป็นผู้จักบ่ล่ะผู้ทั้งใจ
จากเรากูก็เห็นแต่เล็กน้อยมันบอกร้องเห็นดอกไม้บานมาสั่นยุ่มยะยุ่มยะอยู่ อ่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่าเรามา ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไม่อย่างเพื่อน ต่อเลยครับนะ คุณอาริยะต่อเลย อ๋ออ๋อเอาเอาเชิญประธานบัดนี้ ว่าแล้วก็ว่าอีก
ถ่ายถ่ายรูปป่ะ ถ่ายรูปป่ะ
อันนี้คือโฉมหน้าของคณะกรรมการ นะครับ นะ แล้วเหรอวะ
มันเป็นเงื่อนไขของกาลเวลา
อบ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 
มันหมายใจปองแต่เนื้อทองมาขี่ละควาย ผมถูกคงสันละทั้งวัน ลุง เห็นแต่ไฟฟ้าบอกไม่เห็นดวงจันทร์ จันทร์ส่องไกลมันคนสุขใจยิ้มให้เต็ม
โอเคครับเอาเส้นมาเนี่ยคุณ ทางขวาคุณเอาดึงกูขึ้นแน่มา แต่ก่อนนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลดสามปีขึ้นหลังบัดทุกเมื่อนี่ดึงกูขึ้นแน่
เหมือนคนใจเย็นที่คอยเยอะแยะ คนคนงามที่เจตนา
Mini heart ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเป็นบ่น้อ บัดรูปออกมาผู้ใดเอามือบังหน้าหมู่นี่ถูกปรับเด้อ
เอาชูกับปั้นครับชูกับปั้น เอาดอกไม้บานครับดอกไม้บาน
ยังไงเนาะบาดเนี่ย เป็นผู้จักบ่ล่ะผู้ทั้งไทย
จากเรากูก็เห็นแต่เล็กน้อยมันบอกร้องเห็นดอกไม้บานมาสั่นยุ่มยะยุ่มยะอยู่ อ่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่าเรามา ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไม่อย่างเพื่อน ต่อเลยครับนะ
กาแฟเก้าดีก็พี่พัฒค่ะสามสิบสาม in one กินแล้วอยู่ดีมีแห้งแข็งแรง เป็นเบาหวานเป็นความดัน หายปวดเมื่อยเศร้าเบิดสุโลกผู้ใดเป็นศูนย์ร่วมโลกกิน กาแฟเก้าดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดอกฝ่ายเพชรผู้พันค่ะ เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟเก้าดีเก้าดีสิบดี ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ